มีหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ตอนเด็กก็เป็นคนผมตรงอยู่ดีๆ ทำไมโตมาถึงกลายมาเป็นคนผมหยิก อันนี้มันมีหลายปัจจัยค่ะ อย่างเช่นกรรมพันธุ์นะคะ ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่นะคะ มีเชื้อสายเป็นผมหยิกหรือว่าผมหยักศก อันนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณจะมีผมหยิก หรือเป็นที่การดูแลรักษาผมนะคะ อย่างเช่น คุณใช้สารเคมีกับผมมามากเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้ไปเปลี่ยนโครงสร้างนะคะ ที่ รากผมนะคะ ให้มาเป็นคนผมหยิกได้นะคะ ก็คือผมของคุณมันเสียนั่นเองนะคะ และถามสาว่าจะกลับมาเป็นคนผมตรงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอันนี้สาไม่ฟันธงนะคะ จากประสบการณ์ไม่เคย มีประสบการณ์นั้นมาก่อนสาก็ไม่ฟันธงว่าคุณจะเป็นได้ไหม ทางที่ดีนะคะ สาอยากแนะนำให้คุณรักษาสิ่งที่คุณมีก็คือตอนนี้คุณเปลี่ยนจากผมตรงมาเป็นผมหยิกก็ไปดูแล รักษาผมนะคะ ไปศึกษาพวก Curly Method นะคะ ไปดูซิว่าเขาดูแลรักษาผมกันยังไง ไม่ให้แห้งไม่ให้ชี้ฟูนะคะ ของแบบนี้มันศึกษากันได้ค่ะ สาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนผมหยิกแห้งชี้ฟูไม่เป็นทรงต้องมัดผมอยู่ตลอดเวลาเป็นปัญหาเหล่านั้นเหมือนกันค่ะ แต่หลังจากที่สาเริ่มดูแลผมนะคะ ผมสาก็กลับมาดูดีนะคะ เป็นผมหยิกที่สุขภาพดีอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เพิ่งจะไปเป็นคนผมหยิกนะคะ และไม่รู้ว่าจะจัดการผมของตัวเองยังไงเนี่ย ก็ลองไปศึกษาวิธีการดูแลรักษาผมดูค่ะ ถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก็มาเริ่มต้นกับสาได้ค่ะ ก็เข้ามาดูใน YouTube Channel นะคะ หรือ Facebook ของสานะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ สามีวิธีแนะนำการดูแลรักษาผม ไม่ว่าจะเป็นผมหยิกผมหยักศกหรือว่าผมดัด เข้ามา คุยกันได้นะคะ ทิ้งข้อความไว้ได้ อยากปรึกษาเรื่องอะไรก็เข้ามาคุยกันได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆผมหยิกทุกคนนะคะ